เรามาทำการอ่อยเหยื่อครับ ตอนเย็นนี้เรามาเจอกันครับ ว่า จะมีปูหรือมีปลาครับ หรือมีแห้ว บรรยากาศครับ เอาแล้วเอาแล้วครับกำลังส่งสายส่งสาย ลากแล้วครับ ลากครับ
ปลาเล็ดปลาเล็ด
ต้องใช้ที่ตักอ่ะ ต้องใช้ที่ตัก
ปลาอะไร
ตอนแรกตัวใหญ่
ปลาเล็ด
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดยอดว่ะ
ปล่อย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 เรื่อยๆไปเรื่อย
อุ้ย อย่างนี้ต้องขังไว้แล้ว
อัดกลับ
เอาไปเลี้ยงดีกว่า
เฮ้ยกลับไปแทบเขาก็หมอ
อุ้ยโอ้ได้อยู่
โอ้โหขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย
โลโลกว่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ก็
เฮ้ยโอ้โหอย่าขึ้นบนมาดิอย่าขึ้นบนบ่อยอย่าขึ้นบนบ่อย
เป็นโล
มันต้องมีตัว gripper gripper
ต้องใช้ที่ตักต้องใช้ที่ตัก
ร้อนแดดร้อนแดดมองไม่เห็น
ผมมีเชือกผมมีเชือกหาที่เชือกก่อน
กำลังเยอะครับกำลังเยอะครับ ได้ ตัวที่สามครับ ตัวสองตัวแรก โอ้โห
ผมไม่ตัดขึ้นไม่ได้หรอกมันนิ่งๆให้คิด
วัดไม่อยู่ครับสายสายขาดตัวหนึ่งวัดไม่อยู่ตัวนึง
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ผมคอยอยู่
โอ้ยเอเลสเอเลส
ไปแรก
เนี่ยเป็นโล
มาแล้วครับมาแล้ว
ไม่ตัวนี้หรอมั้งครับ
อือหือ
มันอ้าปากครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเรา
ง่ายไหม
ง่ายแล้วง่ายแล้วแป๊บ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 
ยังไงแล้วเล่นไปเล่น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 
อืมค่อยๆเยอะครับ ค่อยๆเล่น
อ๋อก็โลโลกว่าๆ
สายบีสายน้ำสายบีอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งนิ่งนิ่ง
ก๊อปสายล่าครับก๊อปสายล่า
เฮ้ยระวังระวังระวังไอ้นี่เชือกไอ้แทนมานี่แทนมานี่
เออให้แล้วใจเย็นใจเย็น
เอาค่อยเล่นค่อยเล่น
ค่อยๆอยู่ค่อยอยู่ยกไม่ได้ด้วย
สายดี
ไอ้แม่นนะไอ้แม่นนะ
รอรอมอ้ารอมอ้า
เดี๋ยวกูล้มตักเลยเฮียเฮ้ยระวังระวังระวัง
ไม่งั้นก็ต้องถอดเสื้อผูกอะผูกแล้วก็เอาเสื้อไอ้นี่เลยปุ๊บ
ช้อนเลยช้อนเลยเสื้อช้อนถอดเสื้อเร็วเร็ว
เสื้อถอน
ก็
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันก็เป็นคนอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่
เอาเสื้อรองเอาเสื้อลงไปเอาเสื้อลงไปเอาเสื้อลงไปวางไว้เฉยๆเดี๋ยวผมเอาลากเข้าเสื้อเอง
เฮ้ยโลกว่าว่ะครับเนี่ย เกือบสองอะใช่ไหมจันจิม
ยังไม่รู้
อันนี้ครับนักเว้ย
เดี๋ยวมีมีแต่ช่างครับ
เกือบสองอะ
เอออุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย นิ่งแล้วตาย
ได้เอาไปเลี้ยงก็ครับ
จบแล้วคีบก็ได้นะเอา gripper คีบก็ได้หมดแรงแล้ว
นะครับ
ปลาแรดครับปลาแรดตัวเดียวครับ คนสามคน
โอ้เฮ้ย
อ้าว
อ๋อ
วิตีไหมโอ้โห
ต้องมีสามนะตัวเนี้ย
สุดยอดครับสุดยอด
ฮะ
โอ้พอเลยพี่พอเนี้ยห้ามหาเมื่อกี้นะ
ได้สาม
มีตัวมีไซส์ครับปลา
เฮ้ยมี
มีไซส์ปลามีไซส์
มีที่ขังแล้วครับ
มีกระถางอยู่นะ
มีปะ
มีกระชังครับ มีกระชัง
เออเอากระถางเออไปเลี้ยง
โอเค
ไหนดิ
งานนี้งานดีมีคุณภาพ
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเลี้ยงไว้ก๊อฟ
โอเค
เจ้าแซม เจ้าแซม
จะแซมจะแซมโอเค ขอขอรูปหนึ่งครับ ขอรูปหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ